ครับก็ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นั้นก็จะเป็นการนำเสนอเทคนิคดีๆที่อาจจะไม่มีในห้องเรียนนะครับให้กับน้องๆนักเรียนได้ลองไปทดลองใช้ดูสำหรับในวันนี้นั้นนะครับจะเป็นการนำเสนอเทคนิคดีๆจากอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในระดับชั้นม.3 เดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันเลยนะครับ จากสิ่งที่โจทย์นะครับกำหนดให้นั้นเขาบอกว่าจงแก้อสมการของ 2x ลบ7มากกว่า 45 นะครับตรงนี้ถ้าใครที่เก่งๆหรือพอมีพื้นฐานดีๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นน้องๆที่อาจจะดูแล้วยังไม่ค่อยมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็จะมีความงงในสิ่งที่คุณครูอาจจะสอนว่าให้นักเรียนนั้นได้กำจัดตัวเลขต่างๆออกไปเพื่อที่จะหาค่า x เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเพ่งพิจารณาตอนนี้นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่2ตัวนั่นก็คือเลข2กับเลขลบ7แล้วเราจะทำการกำจัดหรือตัดใครออกก่อนดีนะครับวันนี้เทคนิคดีๆจากคณิตสกิดต่อมครับจึงนำเสนอในลักษณะนี้นะครับนั่นก็คือเดี๋ยวเรามาลองพิจารณา 2x ลบ7นะครับมีค่ามากกว่า 45 กันอีกครั้งหนึ่งเด็กๆทุกคนเคยดูละครไทยใช่ไหมครับ ในละครไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าในหลายๆเรื่องนะครับก็จะมีการตบตีแย่งชิงผู้ชายเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณิตสกิดต่อมก็เลยอยากจะนำเสนอในลักษณะของ การที่เรามองอสมการในรูปของครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราจะมองครอบครัวกันแบบไหนเรามาดูกันนะครับ สิ่งแรกนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ x ใช่ไหมครับ เนื่องจาก x คือพระเอกของเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พระเอกจะมีนะครับพระเอกก็จะมี สองสิ่งตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเลข2กับเลข7นะครับ ผมจะลองสมมุติให้นะครับเลข2ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของถ้ามองถึงเรื่องของภรรยาเลข2ที่ติดอยู่กับ x เนี่ยเขาจะเรียกว่าภรรยาหลวง ถูกไหมครับภรรยาหลวงเนี่ยอยู่ติดชิดกับตัวพระเอกเลยครับส่วนตัวที่มาสอดแทรกหรือเป็นตัวโกงครับสำหรับเรื่องนี้นั่นก็คือเลขลบ7ครับเลข7นี้เราจะสมมติให้เขาเป็นภรรยาน้อยนะครับพูดให้ดูเพราะๆนิดนึง โอเคนะครับค่า x คือพระเอกภรรยาหลวงก็คือเลข2ที่ติดอยู่กับ x และก็ลบ7นั้นจะเป็นภรรยาน้อยในลักษณะของครอบครัวในลักษณะนี้คงไม่มีความสุขแน่นอนถูกไหมครับคงจะตบตีแย่งชิงกันพอสมควรและภรรยาหลวงก็คงจะไม่ยอมให้ภรรยาน้อยนั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตของพระเอกหรือแฟนของเขาแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมีการกำจัด ตัวเลขทั้ง2ตัวนี้ออกแต่จะถามว่ากำจัดใครก่อนระหว่างภรรยาหลวงหรือภรรยาน้อยครับ บางคนเชียร์ภรรยาน้อยนะครับไม่ได้นะครับข้อนี้จะต้องกำจัดภรรยาน้อยก่อนคำว่ากำจัดภรรยาน้อยก่อนก็หมายความว่าเราจะต้องเคลียร์-7ก่อนเนื่องจากครอบครัวของเขาภรรยากับสามีนั้นอบอุ่นอยู่แล้วถูกไหมครับเลข2กับ x นั้นติดกันอยู่ชิดใกล้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงในการกำจัดต้องกำจัดตัวที่อยู่ไกลก่อนนั่นก็คือข้อนี้กำจัดภรรยาน้อย-7ก่อนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราก็จะทำการกำจัด-7ครับโดยหลักการก็คงจะต้องบอกว่านำ7ไปบวกเข้าทั้งสองข้างแต่ข้อนี้เราก็จะพิจารณาโดยการที่เราจะเหมือนกับลักษณะเหมือนกับการย้ายข้างมาทางนี้นะครับการย้ายข้างจะทำให้เครื่องหมายนั้นเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราย้ายข้างนะครับตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 2x บริเวณด้านซ้าย ด้านขวามือก็จะเป็น45เมื่อย้าย-7มาบวกฝั่งนี้ ก็จะเป็นออกมาในทรงนี้ครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 2x มีค่ามากกว่า52ใช่ไหมครับตรงนี้ จากนั้นครับหน้าที่ของเราก็แค่กำจัดภรรยาหลวง ซึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับภรรยาหลวงก็ต้องถูกกำจัดไปดังนั้นตัวนี้ x คูณ2 2ตัวนี้นะครับก็จะนำ2นำ1ส่วน2นั้น คูณทั้งสองข้างของอสมการหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับการนำ ย้ายเลข2ที่คูณอยู่ตัวนี้นะครับไปหารบริเวณ52แบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้ก็จะได้ออกมาเป็น x นั้นมีค่ามากกว่า26นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดูในอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับเทคนิคการแก้อสมการวันนี้ ลองนำไปใช้กันดูบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณาข้อนี้กันนะครับข้อนี้นั้นอยากจะให้เรามองในลักษณะรูปแบบเดิมเหมือนคล้ายๆโจทย์ข้อที่แล้วนะครับจะพบว่าถ้าเราลองแบ่งแยกโซนของการมองนะครับข้อนี้เราก็จะเปรียบเสมือนกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่เป็นลักษณะครอบครัวใหญ่ โอเคนะครับโดยบริเวณด้านบนนะครับแถวที่เป็นตัวเศษด้านบนนั้นจะพบว่าจะเป็นโจทย์ในลักษณะคล้ายๆกับเทคนิคที่ให้ไปเมื่อกี้นะครับแต่ข้อนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือข้อนี้จะเป็นลักษณะเหมือนบ้าน2ชั้น เป็นบ้าน2ชั้นยังไงครับข้อนี้นั้นคำว่าบ้าน2ชั้นก็คือบ้านนั้นมีชั้นบนกับชั้นล่างชั้นบนประกอบไปด้วยอะไรครับ 2x บวก5และบ้านชั้นล่างคือเลข4หลักการกำจัดของข้อนี้นะครับเรายังมีตัวละครหลักคือตัวละครเดิมครับนั่นก็คืออะไรบ้างครับเลข5คือใครครับถ้าดูจากคลิปเมื่อกี้นะครับถ้าดูจากช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าเลข5ของเราคือภรรยาน้อย ส่วนเลข2ตัวนี้ที่ติดหนึบอยู่กับ x เราเรียกว่าใครครับ ภรรยาหลวง ภรรยาหลวงนั่นเองตัวนี้นะครับและ จะสังเกตเห็นว่าข้อนี้นะครับมีสมาชิกเพิ่มเติมเราเรียกว่าสมาชิกคนนี้คือสมาชิกที่อยู่บริเวณด้านล่าง หลักการกำจัดนะครับของการที่จะแก้สมการข้อนี้ถ้ามองในเทคนิคของการมองบ้านแบบนี้บ้าน2ชั้นนั้นเราจะเคลียร์บ้านชั้นล่างก่อน เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากชั้นบนนั้นเขามีครอบครัวมีภรรยาแล้วก็มีภรรยาน้อยอยู่บนบ้านดังนั้นอีตัวที่จะต้องเคลียร์ก่อนก็คืออีตัวที่อยู่ด้านล่างที่คอยฟังเสียงว่าข้างบนเขาทำอะไรกันเสียงไก่ขันเมื่อตอนตีสี่อ่าฮะอ่าฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับดังนั้นต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ด้านล่างหรือกำจัดตัวส่วนก่อนถ้ากรณีที่อสมการนั้นมีเศษส่วนโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะกำจัด4การกำจัด4ตัวนี้ที่เป็นตัวหารวิธีการคือทำไงครับ เราก็เคลียร์โดยการที่เราจะยังไม่ทำอะไรกับบ้านชั้นบนถูกไหมครับแต่เลข4ตัวนี้ครับเราจะเคลียร์โดยการที่เลข4มันเป็นตัวหารข้างล่างเราจะย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนี้ครับ โอเคนะครับแบบนี้ครับ4คูณเข้ามาในก้อนนี้เวลาคูณต้องคูณทั้ง2ตัวนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้เป็นเลข 12x แล้วก็บวกด้วยเลข8นั่นเอง โอเคนะครับจากนั้นวิธีการมองของเราตรงนี้นั้นนะครับเราก็จะพบว่าเรามีพจน์ที่มีตัวแปร x เนี่ยอยู่บริเวณ2ด้าน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการย้ายข้างเพื่อที่จะทำการรวมกันให้เสร็จสิ้นวิธีการง่ายๆที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือตัวไหนมากครับย้ายไปหาตัวที่มากตัวไหนน้อยก็ย้ายสำมะโนครัวไปทางไหนด้านนี้ โอเคนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ไม่ใช่เราก็จะย้ายไปอีกคนละฝั่งนั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีการพิจารณาของข้อนี้ต่อไปนะครับเราก็พิจารณาได้ว่าตรงนี้นะครับ ด้านขวามือมี 12x จากย้าย 2x มาก็จะกลายเป็นมาลบฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับมีเลข 5 อยู่ด้านซ้ายย้าย 8 มา 8 เป็นบวกย้ายมาก็จะเป็นลบในลักษณะนี้นั่นเองงั้นวิธีการของเราแก้ออกมาตัวนี้นะครับ5ลบ8ก็จะมีค่าเท่ากับลบ3ส่วนฝั่งขวามือ 12x ลบ2ก็จะมีค่าเท่ากับ 10x นั่นเอง พอเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ภรรยาของเราก็จะเปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยนะครับโดยภรรยาหลวงของเราที่ติดอยู่กับ x ก็คือเลข 10 ดังนั้นเราจะเคลียร์ภรรยาหลวงออกมาเพื่อหาค่า x นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ของเราก็จะได้เป็นอะไรครับตัวนี้ลบ3 10 ที่คูณอยู่กับ x ก็จะย้ายมาหารข้างนี้แล้วก็จะทำให้เราได้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ x นั่นเองแต่เนื่องจากการเขียนอสมการนั้นก็ควรจะมองให้ x อยู่ด้านซ้ายเพื่อจะให้อ่านค่าได้ง่ายเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะมีการสลับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับเราก็จะได้ว่าลบ3ส่วน10มากกว่าหรือเท่ากับ x ก็จะเขียนแทนด้วย x นั้นมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ3ส่วนด้วย10นั่นเองโอเคนะครับ ยังไงก็ขอฝากเทคนิคนี้นะครับ ลองดูว่าน้องๆหรือนักเรียนทุกคนที่ได้มาฟังคลิปนี้นั้นจะพอเข้าใจในการอธิบายด้วยหรือเปล่า ยังไงก็ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนดูนะครับ ก็จะพบว่าอาจจะทำให้เรานั้นได้เทคนิคดีๆ แล้วก็มีหลักการจำที่สนุกและก็ไม่เหมือนใคร ยังไงฝากคณิตสกิดต่อมกับเทคนิคดีๆในคลิปวิดีโอหน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ